สวัสดีครับ ผมเซลเอกเบรกแตกจากร้าน RyuBikeBig นะครับผมวันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่จากทางร้าน 1 คันนะครับ เจ้าตัวนี้คือ Royal Enfield ครับผม Continental GT 650 นะครับ ตัวนี้ปี 2019 นะครับ เล่มเขียวชุดโอนครบครับผมรายละเอียดราคาผมลงไว้ให้ด้านล่างใต้คลิปเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะ สามารถกดเข้าไปดูเพิ่มเติมได้เลยครับผม วันนี้จะพามาดูสภาพรถรอบคันพร้อมกับสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับว่าเป็นอย่างไรนะฮะ คันนี้ก็จัดทรงตกแต่งมาแล้วเรียบร้อยนะครับ จากสำนักอพอลโลนะฮะ พามาดูยางก่อนนะครับผม ยางด้านหน้าก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ ใหม่กริบเลยนะฮะนี่คันนี้ ห้องเครื่องยนต์ก็สวยใสครับ ฝั่งด้านซ้ายมือนะฮะ เบาะนี่ดำดุมากเลยครับผม ไม่มีขาดนะฮะยางหลังยังใช้ได้อยู่เช่นเดียวกันนะฮะ ตัวนี้เล่มเขียวชุดโอนครบนะครับผม ห้องเครื่องยนต์ฝั่งขวามือก็สวยใสนะครับ นี่นะฮะจัดทรงตกแต่งมาแล้วอย่างเท่นะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์นะครับ กุญแจอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะ นี่บิดอย่างนี้เลยนะฮะ ปุ่มสตาร์ทนะครับ ด้านบนนะฮะ เสียงของท่อแต่งก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ระบบไฟติดครบทุกจุดนะครับผม ไฟนี่สว่างโล่เลยนะฮะ เดี๋ยวจะลองเบิ้ลให้ฟังนะครับ เสียงโคตรดุนะฮะ ตรงนี้ off run นะครับผมใช้ได้ปกตินะฮะ อ๋อ off run อยู่ด้านหลังนะครับนี่ off run อยู่ด้านหลังนะฮะ นี่ครับตรงนี้ครับปุ่มตรงนี้ฮะ ประมาณนี้ครับผม ส่วนถ้าใครสนใจเจ้าตัว GT 650 คันนี้ก็ติดต่อมาให้ไวเลยนะครับผมที่เบอร์โทร 0951647608 ครับ ID Line เอกปากเกร็ดร้านตั้งอยู่จังหวัดนนทบุรีศรีสมานซอย 5 ครับ search ใน Google Map ได้เลยครับ RyuBikeBig นะฮะนำพาท่านมาถึงหน้าร้านเลย ลูกค้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดร้านเรามีบริการจัดส่งเก็บเงินปลายทางถึงหน้าบ้าน สามารถวิดีโอคอลดูตัวรถก่อนได้นะครับผม เอาละฮะสำหรับวันนี้เซลเอกเบรกแตกร้าน RyuBikeBig กับเจ้าตัว GT 650 ลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ